สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกค่ะ ของมือวันที่สี่นะคะเดือนกันยายนนะคะ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะสายด่วนนะคะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางสายด่วนนะคะ สายด่วนข้ามโขงพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของสายด่วนนะคะ ที่ปู่วัดป่าอุดรนำมาเว้าสู่ฟังค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะ
เล่นบ้าน
ค่ะปู่คะ เห็นปู่ส่งอันใดเข้ามาเนาะค่ะปู่
นั่นแหละเอาเป็นใน เอฟ ซี เบิ่งนั่นแหม
ค่ะเลขอันใดเนาะค่ะปู่
มันเป็นเลขขึ้นอยู่ฝาบาทเพิ่นไหม
ค่ะ
ของปลาเพิ่นส่งมาให้น่ะเพิ่นขึ้นอยู่ฝาบาท
ค่ะ
เพิ่นก็ ส่งมาให้มันเพิ่น บอกว่ามันส่งมาคำบทเพิ่นขึ้นเลขขึ้นอยู่ผาก็เลย
ค่ะ
อันมันเข้าก็เลยเพิ่นบ่ได้เอาอันนั่นแต่ว่าเพิ่นเอาขึ้นเบิ่ง อันขึ้นหน้าจอมันสิเห็นอยู่ในหันอยู่แล้วมันเจ้าเพิ่นเราส่งมาทุ่มทุ่มสี่นาทีพุ่นแหม
ค่ะ
มันเป็นเลขกันของครูบาเพิ่นรับจุดธูปมันละจุดธูปอยู่กุมารที่เพิ่นเอานั่นใส่น่ะเราขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นนำแหน่
ค่ะ
โอ้ยก็อยากซอยเพิ่นอยู่เฮ็ดจังไดเพิ่นบัดยามสิแม่นบัดส่งมาช้าโพด มันก็เข้าเต็มๆของเราอยู่สุดเจ็ดก็เลยเมื่อวานนี่เมื่อคืนก็เลย
ค่ะค่ะ
เป็นเลขลาวก็เลย บัดนี้อันว่าขึ้นอยู่ฝาบาทว่าซั่นอันที่อัน ที่อันศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นขึ้นอยู่ผาเด้
ค่ะ
บ่แม่นเลขธูปเด้ขึ้นอยู่ผาอัน ผาอันเพิ่นสิย้อมสีนะผาเช็ดอันฝาบาทแหม
ค่ะ
ที่ไปย้อมสีมันเพิ่นขึ้นเป็นตัวเลข
ค่ะ
เป็นเก้า ศูนย์เจ็ดครับเป็นนั่นศูนย์ศูนย์เจ็ดว่าซั่นนะ บัดนี้ซั่นมันก็ส่งมาช้าแท้บัดตัวมันสิแม่นซั่นหรอก
ค่ะ
ก็คือจังสี่ศูนย์นั่นล่ะมื้อนั้นปู่ก็จุด ก็จุดมื้อรุ่นพี่มัน มันยังจุดมื้อแต่มื้อวันมันที่หนึ่งนั่นก็สิแม่นเข้าแล้วเข้าคือกันนั่นก็เลย
ค่ะ
เมื่อปู่จุดได้สามสี่ศูนย์ไหม
ค่ะ
นั่นล่ะนั่นมันโอ้บัดยามสิแม่นเป็นก็จัง บ่ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้นำแหน่เพิ่นก็จังมาช้าเด้อจังนี้ อันนี้ปู่ก็เลยเพิ่นส่งมาปู่ก็เลยยันบ่ทันนั่นล่ะออกมื้อใดอีกเหรอ
มื้ออื่นค่ะ
นั่นล่ะปู่ก็เลยเอาเอาลงแต่มื้อนี้ก่อนโลดซั่นดอก
ค่ะ
เพราะแม่นฝันยามมื้อคืนแต่ฝันยามมื้อคืนก็ฝันดีแท้ก็มีคนเอาของมาให้ตั้งสองห่อสามห่อว่าซั่นบัดได้แท้เลขเพิ่นส่งมานำที่หลังมันเป็นเพิ่นส่งเลขมาให้มันเข้า
ค่ะ
ปู่ละว่าฝันแต่ยามมื้อคืนฝันไว้ว่ามีคนเอาของมาให้นะ
ค่ะ
ป้าดคือดีแท้แต่เนี่ยมันเลขเข้าแล้วบ่แต่เนี่ยเพิ่นส่งมาให้ที่หลังปู่มันบ่ได้บอกเชฟบินซื้อซ้ำตัวก็เลย
ค่ะปู่
ได้อยู่
ค่ะ
แม่นซ้ำบ่นี่แม่โอ้ยเราส่งมาตั้งทุ่มแต่ว่าคันซื้อกับท่านอยู่ดอกว่าแต่ว่าเราลงซองบ่ทันดอก
ค่ะ
เออคันคันคันลงทั้งซองบ่ทันว่าเราเราก็ได้แต่เช้าอยู่เด้จังจังคือจังเพิ่นเอามานั่นลืมมือออกว่าซั่น
ค่ะ
ลืมว่ามือออกเงินวันวันหยังวันพุธบ่
ค่ะ
เออลืมมือออกกันนะโอ้ยบัดยังสิแม่นมันคือจังหลงหน้าหลงหลังแท้เนาะซั่นเนาะครูบาเอ้ยซั่นเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยก็นั่นล่ะเพิ่นเลยเขาจะเอาของมาถวายเพิ่นนะ
ค่ะ
เอาบากันองุ่นมาถวายอันเลยเอาฝาบาทรับเคียนบัดยกกันของบักองุ่นดอกกันเห็นตัวเลขกันอันนั้นศูนย์เจ็ดแปดมันเกิงอยู่พะนะ
ค่ะ
เออ
ศูนย์เจ็ดแปดนะคะปู่
เออศูนย์เจ็ดแปด
ค่ะ
แต่ว่าตอนเพิ่นบอกมาที่แรกกันเพิ่นว่าศูนย์เจ็ดแปดแล้วปู่เพิ่นปู่เพิ่นคือฟังหูยินว่าหนึ่งเจ็ดแปดซะนี่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเอาตัวนี้ไว้นำแน่ซั่นดอก
ค่ะ
แต่ว่าตัวเราบอกมันศูนย์เจ็ดแปดนี่ล่ะ
ค่ะปู่
ตัวเราเห็นขึ้นอยู่ฝาบาทนี่
ค่ะ
เขาจะเอาของมาสวายมาเคียน
ค่ะ
เอามากันเอาหุ่นใส่ถุงยางมาตั้งเอาฝาบาทรับว่าซั่น
ค่ะ
บทได้โยกกันมาเอาหุ่นออกกันเห็นตัวเลขอยู่ฝาบาทว่าซั่นขึ้นตัวเลขเลยว่าซั่น
ค่ะ
เอามันสิบ่แม่นคือจังมือย่อมผ้าบ่ซั่นเนาะเกิดคุยกันตั้งโดนเติบเด้
ค่ะ
จักเดี๋ยวว่าซั่นเราก็เลย <laughs> บ่รู้คือกันแล้วว่าซั่นเมื่อนั้นก็ขึ้นอยู่ย้อมผ้าอันเช็ดบาทว่าซั่น
ค่ะ
ย้อมสีอันที่เปลี่ยนสีผ้ามันจืดเพิ่นเลยย้อมสีก็เลยขึ้นอยู่ผ้าเห็นเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดกับเก้าศูนย์เจ็ดว่าซั่นโอ้ยมันก็เต็มๆแล้วเนาะศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะปู่
มันจังใดมันก็บ่ได้กลับยากผู้เดียวโอ้ยบัดจังซั่นมันสิได้อยู่
ค่ะ
กลับมันเพิ่นจด YouTube เพิ่นละอัน YouTube เพิ่นก็เอาส่งใหม่เบิ่งนำอยู่มันเป็นสองอย่างอัน YouTube มันสอง สาม สี่
สองสามสี่ค่ะ
อืมเอาไปเพี้ยนบ้านละเอาไปเล่าเด้อ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
คุณอีกเล่าล่ะบ่แม่นท่านนี่เป็นรัฐบาลรัฐบาลพุ่นละเมื่อวันพระเจ้าที่ขอแม่ตะเคียนว่าซั่น
อืม ค่ะปู่คะ
วันหันกับเขาเรียกว่าแม่ตะเคียนเพิ่นเพิ่นว่าเป็นเอามาให้อันผู้โยมแม่เพิ่นจุดแม่
ค่ะ
มันเข้าเป็นอันห้าหกหกว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าสู่ฟังผู้โยมแม่เพิ่นก็เว้านำนะเพิ่นโทรโทรเลยโทรคุยกันมื้อวังวังหนึ่งหันแล้ววังก่อนวังใดนี่ล่ะวังก่อนที่มาลงให้เอมมินนี่ล่ะ
ค่ะปู่คะ
มาเลยคุยกันกับเพิ่นแต่รัฐบาลก็เข้าอยู่ได้ล่ะปู่ว่าซั่นผู้แม่เพิ่นว่า มันมันขออันผู้แม่นี่ล่ะเพิ่นผู้ไปขอได้อันห้าหกหกว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ตัดเหรียญมันก็เข้าอยู่ตัวน่ะซั่นเนาะอืมก็เข้าอยู่ว่าซั่นจักแล้วครูบาเราบ่ได้เว้าสู่ฟังเด้ซั่นดอกเอาเตาเจ้าเล่านี่แหละซั่นดอก
ค่ะ
ซื้อหน้าซื้อหลังอยู่ว่าบัดนี้ซั่นดอก
ค่ะ
เอาให้แม่นจังๆนี่แม่ซั่นดอก เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้มักลุยเด้ซั่นดอก เอฟ ซี เพิ่นมักโป๊ะโลดเด้ซั่นดอกคันลุยนี่เขาเจ้าบ่เอาเด้ซั่นดอก
ค่ะ
เอาเอาเอาบัดนี้ลองเบิ่งว่าซั่น
ค่ะปู่
นี่ล่ะมีอันสองคู่นี่ล่ะแต่ว่าคู่สามนั่นปู่ยินที่แรกมันหูปู่ว่าเบี้ยวของจังไดซั่นนี่คือผมยินว่าหนึ่งเจ็ดแปดอันนี้เพิ่นว่าตัวไหนแท้ปู่เลยย้ำถามอีกนะศูนย์เจ็ดแปดว่าซั่น
อืม ค่ะปู่
เอาหนึ่งกับศูนย์มันก็สิแทนกันได้ตัวซั่นเนาะ
ค่ะ
เอาลงนำนี่ล่ะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
ก็สิมีเลขธูปกับเลขขึ้นอยู่ฝาบาทเพิ่นนี่ล่ะ
จ้าปู่คะ
เอาไปฝากเก็บที่ลงเบิ่งหาที่มันแม่นเนาะมากระจัดขัดกับบ้านเนาะ
ค่ะปู่
อ่าเป็นแนวทางปู่ก็เลยนี่เพิ่นก็เอาส่งมาให้เบิ่งจังซี่ล่ะนี่ก็เลย
ค่ะ
ใครได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะ
เอามีโชคมีหมันทุกผู้ทุกคนเด้อมื้ออื่นเด้อ
ค่ะ
ต้องเก็บที่เอมินเฮงๆปังๆ
ค่ะ
ลูกสุขมันมันไปกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่นำนี่ก็เลยเพราะเป็นกำลังใจทุกคลิปเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณปู่ค่ะ
เอา เนาะมื้ออื่นสองทุ่มกันแล้วกันได้จับมันแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนผู้ใดติดตามก็ได้เฮ้น้ำปูเด้อมื้ออื่นเด้อ
ค่ะปู่ค่ะ
เอาให้เข้าอีกยังศูนย์เจ็ดที่เพิ่นส่งมาน่ะ
ค่ะ
เอาเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะ ปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะสายด่วนเด้อค่ะพี่น้องเด้อสายด่วนนะคะอ่าครูบาเพิ่นฝากปู่มาเว้าสู่เฮาฟังนะคะ พี่น้องคะอ่าสายด่วนข้ามโขงค่ะมื้อนี้นะคะมีศูนย์เจ็ดแปดนะคะพี่น้องคะศูนย์เจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดแปดเลขธูปสองสามสี่พี่น้องอ่าครูบาเพิ่นเน้นมาให้ก็คือศูนย์เจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอ่าบอกศูนย์เจ็ดแปดนะคะแต่ว่าปูเราได้ยินเป็นหนึ่งเจ็ดแปดนะคะก็เลยเอาไว้ทั้งสองคู่แต่ว่าตัวนี้ก็คือศูนย์เจ็ดแปดพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ แนวทางสายด่วนนะคะ พี่น้องคะข้ามโขงนะคะ อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ พี่น้องคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลสายด่วนวันนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะแต่ไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้อง